เอาล่ะฮะ วันนี้พี่จีนริมเลก็กลับมาอีกแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไปล่าอาหารทะเลกันดีกว่า พี่แกเดินมาเจอหอยตลับสองตัวครับ กำลังอ้าปากอยู่เลย พอเห็นปุ๊บก็ชูนิ้วขึ้นมาเลยครับสองนิ้ว เท่ากับจำนวนหอย แล้วนำไปแหย่ให้มันงับเล่น รู้ทั้งรู้ว่ามันเจ็บก็ยังจะทำ พี่แกโดนหอยหนีบร้องยั้งหมา อูอูอะอะ กูนึกว่าลิงเข้าสิงร่าง แล้วพี่แกก็นำหอยสองตัวนั้นไปใส่ลงในหม้อไฟนรกครับ ในหม้อมีพริกลอยอยู่เต็มเลย จะกินเผ็ดไปไหนครับเนี่ย ไม่กะเอาไว้ทำ อี พี ต่อไปเลยหรือไง เออ ลืมไป พี่แกรวยนี่นะ วัตถุดิบชนิดต่อไปที่พี่แกเดินมาเจอนั่นก็คือปลาหมึกยักษ์ครับ ที่อยู่ใต้โขดหิน มันมาอยู่อะไรแถวนี้วะ ปกติมันอยู่น้ำลึกไม่ใช่หรอ เอาเป็นว่าอย่าไปคงอย่าไปเครียด ดูสนุกสนุกก็พอ เดี๋ยวก็มีคนเม้นมาอีกว่าพี่ หมึกมันไม่ใช่ปลานะพี่ เรื่องนั้นพี่รู้อยู่แล้ว แต่พี่เรียกปลาหมึกมาตั้งแต่เด็กๆไง มันติดเป็นนิสัยไปแล้ว ขอเรียกว่าปลาหมึกได้ไหมล่ะ โอเคนะ พี่จีนเราก็ดึงมันออกมาจากโขดหินครับ ปลาหมึกตัวนั้นก็พยายามดิ้นหนี แต่พี่จีนเราก็ไม่ปล่อยมันไปครับ ในที่สุดก็จับมันมาลงหม้อจนได้ เฮ้ย ไม่มีคำว่าเมตตาปานีกันเลยทีเดียว แถมพี่แกก็ได้เจอกับ Apparent Shark ด้วย ชื่อไทยก็คือฉลามทราย หรือว่าฉลามกบ มีแนวโน้มใกล้จะสูญพันธุ์ และเป็นสัตว์อนุรักษ์ พี่จีนเราไม่กินนะครับ ก็เลยโยนมันทิ้งไป พอเดินต่อมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับปลาปักเป้าด้วย พี่แกก็เลยจับมันขึ้นมาทำให้พองลมเล่น แล้วก็ปล่อยมันไป เอาล่ะ ป่านี้หม้อไฟคงจะสุกแล้วล่ะมั้ง นี่ก็คือวิธีการเปิดหม้อแบบคนรวย ดูไว้ ฝาหม้อชูริเคน จากนั้นพี่จีนเราก็หยิบปลาหมึกขึ้นมา แล้วก็กินอย่างอร็ดอร่อย วันนี้มีวัตถุดิบในหม้อแค่สองอย่างเอง เป็นปลาหมึกกับหอย พี่แกก็กินหมึกจนหมดครับ ตามด้วยหอยตลับต่อ เห็นพี่แกกินแล้วรู้สึกหิวขึ้นมาเลย แล้วเพื่อนๆล่ะ ทานข้าวกันแล้วหรือยังครับ แล้วกินกับเมนูอะไรครับวันนี้